Hello ສະບາຍດີ ກິນເຂົ້າແລ້ວວະ Actually อยากถามว่ากิน crawfish แล้ววะ I know อยู่เอเชียก็เจ้าบ่มีอัน crawfish ปานใดแต่ว่าอยู่อเมริกาก็เจ้านิยมกิน So today มื้อนี้สิลองกิน crawfish สี่ pound and มีอัน potato มันกับอันมักสลีโอเค อันกุ้งนั่นนี่เขาเอิ้นอันแม่พาเอิ้นกุ้งถอยหลัง I don't know ว่าอันเอิ้นอะไรแท้ คันเบิ่งกุ้งทุกชนิดเนาะมันก็ถอยหลังคือกัน so I don't know จักสิเอิ้นอะไรแต่เอิ้นตัวนี้เอิ้นเอิ้นกุ้งถอยหลังเนาะ Bon appétit เด้อ so the way เจ้าอันพาให้กินนี่นะ เอา crawfish มาต้มต้มแล้วเอาเครื่องเผ็ดอย่างใส่อันน้ำแหละทั้งเอามันทั้งเอามักสลีต้มแล้วอันเอาออกมาแล้วเนี้ยแล้วก็ลอกลอกเอง ให้กินแล้วเนี้ย คนลาวเขาต้องมีอันแนวจำน้ำเนาะมีเจลมันจะแซ่บจะแห้งแซ่บโอ้ยลืมกินอันนั้นลืมกินอันข้างในหัวมัน อืมกับน้ำผักบัว หัวผักบัวเนาะอืมกับมันดีสุกุ้งนี่คันกินธรรมดามันขนาดจางๆแต่ว่าแบบเอาต้มใส่น้ำเอาบักเผ็ดอย่างใส่นะมันก็จะมีรสชาติอันนึงแต่หัวโตกุ้งนี่มันมีมันมันมันคือแบบอันเคยกินอัน blue crab อ่ะหรือกระปูบ่ฮู้อะไรเขาเจ้าเอิ้นอะไรภาษาลาวภาษาไทยแต่อเมริกาเจ้าเอิ้น blue crab กระปูสีฟ้านะทั้งหัวอยู่ในหัวมันมีสีเหลืองๆนะมันมันมันตัวนี้คือกันนะอืมเฮ้ยตอนใหญ่มันสีโซเด้อเห็นปะเลิกอันเกี้ยวนี้มันออกสีเหลืองๆเนี่ยมันมันบอลนี้อืมอืมแล้วสิโชว์วิธีลอกมัน Here, let me show you. ตัวตัวนี้ใหญ่มันพอดี เอาอันเอาหัวมันนี่นะจับบอลนี้เห็นปะบอลนี้นะจับแล้วดึงมันดึงมันออกนี่เห็นปะโอเค and then จับหัวมันเนี่ยแกะหัวมันออกตัวสีเหลืองๆเนี่ยบอลน่ะบอลมันแต่ว่าระวังเริ่มบันบอลใกล้ปากมันเนี่ยบอลมันกินอันขี้ดินทรายกินอันขี้ดินนะคันกินเข้าไปโคมคม <laughs> ขี้เกียจอีกไม่ต้องกิน so คันใจเอาอันสีเหลืองๆนี้จากหัวมันระวังบ่ต้องกันกินตัวนั้นบ่แซ่บเวอเคยกินอยู่ So after เอาต้นออก ลอกนี่ออกนี่ จับจับบนนี้ เห็นปะมันก็ separate ออกปะ ทิม so จับหางมันบีบ บีบให้บนนี้มันแบบแตกนะ แล้วก็จับวันกระโตมันกระโตมันมีที่แบบสามสั้นนี่แหละ อยู่ทางลุมมีสองสั้น เบิกซ้ายกับเบื้องขวานี่จับ จับทางลุมจับกับจับทางเทิงเนี่ย ก็เอามือตัวนึงบีบก้นมันนี่ บีบมันขึ้น มันก็สิอันนั้นออก มันก็สิออกเอง เฮ้ย เห็นไหมคัน มันบอก pull this back then ดึงออกง่ายหนึ่งแซ่บเอาตัว สี่พามจักสิหมดบ่ ตอนเบิ่งที่แรกคือบ่หลายปานใดแล้วกินเขาอิ่มเข้าอิ่มเข้าแล้ว มันคือหลายเว้ยป่านนี้ เอ้า เออกันระวังเลยเด้อยามกินอันนี้ น้ำมันทางในกุ้งนี้มันไปทั่วที่ไปคันบวนระวัง I don't know what else to talk about. เออคันนั้นเดี๋ยวฮู้วิธีเฮ็ด crawfish นี่อัน comment อยู่ทางลุ่มเด้อ เออสิซอกเฮ็ดเวียนวิดีโอให้ที่เฮ็ด crawfish มันยากปานใดมัน ใช้เวลาหลายเถอะ ก็บ่หลายปานใดหรอก แล้วมันก็ใช้เวลาหลายกว่าขัวไข่ or something. โอ้ว้าว เห็นก็แซ่บไปมื้อนี้
ดอกอาย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มาหัวใจยังบ่มีไผสู้ ย่านแต่โตน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะ
Yeah, so this is the first um, first time ปีนี้กิน กับ first time in หกเจ็ดเดือน โอ้ยยาม crawfish ออกมานี่กินจนเบื่อนะ มันแซ่บหลาย ต้องกินมันอาทิตย์หนึ่งเทื่อ เมื่อมันจะมัน ความมันนั่นนี่หัวมันนะ สีเหลืองมันต่างๆเลยแซ่บ สุดยอด ตัวเนื้อเนื้อกับบัว แซ่บเท่ากุ้งดอก กุ้งกันธรรมดานะ แต่ว่าตัวสีเหลืองๆนี่เว้ย กินบ่อื่นบ่ได้ อู้อิ่มขึ้นอิ่มขึ้นนะนี่ จะสิฮอดบ่ สี่ห้า ທຳມະດາຍາມເຂົາເຈົ້າເຮັດ crawfish ກິນເຂົາເຈົ້າຊິຕົ້ມເປັນຖົງສາມສິບຫ້າພາວພຸ້ນ ແລ້ວກໍເຈົ້າຊິມີຄົນງານມາບັກຫຼາຍ ແຕ່ດຽວນີ້ກໍມີໂຄວໂຄວິດ ซุ่มกันหลายบ่ได้ มันก็ขนาดยากนะ กินผู้เดียวแบบนี้บ่อยู่ผู้เดียวซุ่มกันแต่ family เนี้ย <laughs> กินเป็นกินสามสิบห้าพาวด์หมด family ก็หลายมื้อนะเพื่อสิหมดพาวด์หนึ่งตัวนี้มันขึ้นลงเนาะแต่มื้อนี้อันเขาเจ้าขายพาวด์หนึ่งห้าดอลนี่ธรรมดาประมาณหกดอลนะพาวด์หนึ่งเจ้าขายหลายนะแต่เข้าไปห้านอาหาร think เก้าถึงสิบดอลนี่นะเจ้าขายอืม halfway there ครึ่งนึงแล้วป่ะนี่ยังบ่ฮอดเทื่อเนาะอืมคอมเมนต์หน่อยเด้อว่าเคยกินบ่อันนี้ crawfish อยู่แถวเอเชียในครั้งเคยกินบอกหน่อยเด้ออันสิกินอยู่ไสคือแล้วเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดอะไรนี่เขาเจ้าต้มหมาแล้วแล้วอันลอกแล้วอันไปอันไปคั่วไปคั่วคั่วมันคั่วดอก What do you call it? Pan fry? I don't know. อยู่อเมริกาอยู่อเมริกาเขาเจ้าบ่อั่นใส่น้ำร้อนเนาะมีแต่เอาอั่นส่วนหลายเขาเจ้าเอาแก้วไปใส่อั่น freezer แล้วบาดยามสิเสิร์ฟเขาเจ้าเอาเบียร์เย็นมาถอกใส่อั่นแก้วเย็นนั่นนะแล้วเสิร์ฟนั่นก็ลองกินอั่นข้อยก็ลองลอกหมดก่อนเล่นกินหางมันพร้อมกันคิดว่ามันสิแซ่บกว่าเนาะกินอันนั้นไวขึ้นแต่ว่ากินนั้นบ่แซ่บปานใดมันนั่น bal มันบ่ balance นะ ຄັນເຮົາລອກລອກລອກໄປກິນຫາງກິນຫາງກິນຫາງ ມັນບໍ່ຮູ້ສຶກນັ້ນແຫຼະ flavor ມັນລົດຊາດມັນບໍ່ຄັກ ແຕ່ວ່າຄັນກິນເທື່ອລະອັນນີ້ທັງເຄັມແລະທັງນົວ ມັນແຊບກວ່ານະນີ້ກິນຫົວມັນກ່ອນບ່ອນນົວໆນີ້ ກິນແລ້ວກິນຫາງມັນ ມັນເຜັດໆເຄັມໆເນີ້ຍ ມັນຫວານໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເນື້ອມັນບໍ່ນະແຕ່ກິນອັນນີ້ແຊບກວ່າທັງກັບຜັກອີກຄັນກິນແຕ່ຫົວມັນກໍວ່າກໍບໍ່ໄດ້ ມັນນົວໂພດ ມັນມັນບໍ່ແມ່ນນົວນົວດອກເນາະ Yeah, what else what does it have in it? ເບິ່ງປິ່ນມາດູຊິອ່ານໃຫ້ ເກືອ ໝາກເຜັດ ໝາກເຜັດແດງ ໝາກພິກດຳ ຫຍັງເນີ້ຍ onion garlic ໝາກນາວ ແລະຫຍັງນັ້ນບໍ່ຮູ້ລະ celery ຫຍັງອີກເນີ້ຍເບິ່ງບໍ່ທັນລະນ້ຳຕານ ເອີເບິດຫັ້ນລະຢ່າເອົາເຂົ້າແລ້ວຖ້າສິບຫ້ານາທີສິບຫ້ານາທີສຸກແລ້ວແຕ່ວ່າຄັນຢາກໄດ້ມັນເນື້ອມັນແຂງກວ່ານັ້ນອີກກໍໃສ່ດົນໜ້ອຍໜຶ່ງແຕ່ວ່າກ່ອນຕົ້ມມັນກຸ້ງ you wanna ອັນຕົ້ມມັນກ່ອນເພາະມັນມັນໃຊ້ອັນເວລາດົນເດ້ແຕ່ຍາມຂ້ອຍເຮັດຂ້ອຍຕົ້ມມັນກຸ້ງຕ່າງຫາກ ເອົາໃສ່ນ້ຳຄືໆກັນນັ້ນແຫຼະແລ້ວອັນແລ້ວກຸ້ງກັນແລ້ວຍາມຕົ້ມມັນມັນ whatever ຕົ້ມໃສ່ໝໍ້ອື່ນແລ້ວໃສ່ອັນນ້ຳມັນປຸງຄືກັນ ແຕ່ວ່າມັນຍັງຕັກອອກງ່າຍເວລາເຮົາຕົ້ມຜັກເວລາຄັນເອົາໝາກເຊີຣີອັນ <coughs> ມາຈາກ freezer ນະ ເອົາໃສ່ after ອັນມັນແຕ່ບາດອັນໃກ້ຊິແລ້ວນະເຕັ້ນເອົາອັນລວກເຫັດກັບລວກອັນ onion ໄມ່ໃຊ່ onion ຜັກບົ່ວ ລວກກັນຫົວຜັກບົ່ວກັບລວກກັນ mushroom ລວກລວກເຫັດນະນະລວກບໍ່ດົນດອກ ມັນສຸກຫຼາຍມັນຊິບໍ່ແຊບ ມັນຊິເລະສະຫຼຸບພໍມັນສຸກ whatever ແຕ່ວ່າໃຫ້ມັນກອບຢູ່ແຊບນະ
โอเคค่ะจะให้ตามคำขออีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันนะ เอาเอา featuring เนาะเพลงเนี่ย featuring นะคะกับฝรั่งนะสักเพลงสบายดีนะคะพี่น้องทางลาวสวัสดี เอฟ ซี ทางลาวสุขุสุขคนเด้อกระถินเครื่องถิ่นเวอร์ชัน
Come on, Fatty.
หมิวนะคะ
Move your car.
เฮ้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 เต้นข้างๆกันเด้ออย่าตีนกันโอ้ย
Park behind the cord too.
Okay.
มันเลยตลกเนาะ
You can stop it and then
เริ่มก่อน
press record before you go. It's fine.
ลมหนาวพัดห่วงเขาลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจจากนามาเกือบสองปีอยู่ลาดธานีเมืองไทยแดนดินถิ่นสะตอฟ้าไกลแต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา
อืมมาอะไรมาใส่เป็น
ใจล่องลอยวาเว
เหลือสามตัว
บ้านเฮาแท้เดคิดเดคิดฮอดผู้บ่าว
เหลือสอง
วันออกพรรษา
Okay, last one after this. Last one, four pounds.
สองเมื่อมองเอามองสองเฮานัดกันมันมา
Okay, last crawfish.
ยังดัง
Mm.
อยู่วอนวอนวอน
สี่ pounds. อีหมามานี่มามาปั๊บอืมหมาเฮากินอย่างอีกมากินน้ำพวกนี้หาตื่นอืมกินบ่อืมบ่มันกินยินว่าเขาเจ้าว่าบ่ให้หมากินกุ้ง มันพิษมัน มันเสียผล whatever มันโหดอะจริงบ่คือบ่จริง Hope you guys watch enjoy watching me eat. <laughs>